เฮ้ยคาบแรกเรียนอะไรนะ เรียนสังคมไง เฮ้ยสังคมอีกแล้ว อืม อุ้ยเอ้ยฉันปวดท้องไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ่ะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูมีงานกลุ่มให้ทำนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ของเราเนาะเราทำไปงานเดี่ยวไปแล้ว คราวนี้งานกลุ่มคุณครูจะให้หนูแบ่งกลุ่ม กลุ่มละสี่คน จะให้ครูแบ่งให้
ครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ
ถ้าภูมิอะไรนะลูก
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
อ่ะโอเคไปลูกไปลูกไป ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ
เฮ้ย กินไหมอร่อยนะ อุ้ย ไหนลองชิมดู
ไปบุญท้องอ่ะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคได้ได้ได้
โอ้ย โล่งจังเลย สดชื่น ทำไมห้องน้ำเราสะอาดตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร
ทำความสะอาดดีเกินไปเปล่า
เปล่านะ
เพราะเราใช้ สไมล์โมเดล ยังไงล่ะ
ฮะ แล้วสมายโมเดลเป็นยังไงล่ะ
สไมล์โมเดลมีด้วยกัน ห้า ตัวคือ
S Sanitation สุขอนามัยที่ดี ปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาด ถูกสุขลักษณะ
M Maintenance การดูแลและซ่อมแซมห้องน้ำให้อยู่ในสภาพที่ดี
I Involvement การมีส่วนร่วมของนักเรียน ครู และชุมชนในการดูแลห้องน้ำ
L Learning การเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
E Evaluation มีการติดตามผลและประเมินคุณภาพห้องน้ำเป็นระยะ
เดี๋ยวลูก
สุขาดี มีความสุข